ในคลิปนี้เรานะครับก็จะมาสรุปนะครับการปรับความสามารถของฮีโร่ล่าสุดกันก่อนนะครับล่าสุดมีการอัปเดตมาใหม่นะครับเราก็จะมารีวิวแล้วก็สรุปให้ดูว่าแต่ละตัวมันปรับอะไรบ้างนะครับตัวแรกก็จะเป็นของกาลีนะครับ กาลีนะครับจะถูกปรับความสามารถในส่วนของ skill ที่สองนะครับ skill สองนะครับใน patch ใหม่เมื่อเรากดใช้นะครับจะสร้างโล่ป้องกันนะครับอยู่ที่สามร้อยบวกเจ็ดสิบต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดหกห้า เอ พี นะครับเยอะกว่า patch เก่าแล้วก็พร้อมกับสร้างความเสียหายเวทรอบตัวนะครับอยู่ที่สองร้อยตันที่สี่ร้อยบวก ศูนย์จุดห้าศูนย์ เอ พี วิ่งเร็วขึ้นหนึ่งร้อยหน่วยสามวินะครับแล้วก็จะลบล้าง damage จาก item เป้าหมายฝั่งตรงข้ามได้ก็พวกเบอร์ริสอโกนี่พวกนี้นะครับพวกนี้นะครับ item พวกนี้เลย นี่ครับสามารถลบล้างได้นะ เมื่อเราโดน damage จากเป้าหมายนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นคิวกอดนะครับคิวกอดก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff skill passive skill passive นะครับเมื่อตัวต่อมานะครับก็จะเป็นคิวกอดนะครับคิวกอดก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff passive นะครับ passive นะครับก็คือเมื่อเรานะครับสังหาร creep นะครับไม่ว่าจะเป็น monster ป่าหรือ creep lane นะครับเรานะครับจะได้รับโบนัส damage ทางกายภาพหนึ่งหน่วยนะครับต่อหนึ่งตัวเลยครับขอดูนะครับ ต่อหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็แบบไม่มีจำกัด เห็นไหมครับจะได้รับ stack มานะ damage เราก็จะแรงขึ้นครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นป้อมหรือฮีโร่จะได้รับแปดหน่วยครับก็คือตัวนี้ยิ่ง late game ยิ่งโหดนะครับคิวกอดอะ ดูนะครับค่าฮีโร่ได้รับแปดหน่วย stack คือไม่มีจำกัดอะ จะเอา damage เป็นตีทีละพันสองพันก็ได้นะครับ อยู่ที่เกมนั้นนะครับจะ late game มากแค่ไหนโอ้โห คือเทพนะครับตัวนี้เทพแน่นอนฮะ อย่าปล่อย late นะครับคิวกอดอะ ผมเคยเล่นนะครับประมาณเกือบสี่สิบนาทีนะครับที่เซิร์ฟ test อะ ก็คือแบบเกมนั้นอะ damage นะครับตี สองสาม ทีตายครับไม่เกินสามทีตายนะครับอย่างโหด ก็ประมาณนี้นะครับในการปรับคิวกอดนะส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับก็ทักมาได้นะครับที่แอปฟ้าแอสมินต้นที่พีเจ็ดนะครับของจริงต้องคนติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับดูครับ ปึ๊บปึ๊บ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นโบบารอนนะครับโบบารอนนะครับก็จะถูก nerf ความสามารถนะครับผมคิดว่าตัวนี้น่าจะหมดโปร skin ไปแล้วนะครับก็เป็นการ nerf skill สาม skill สามอ่ะเวลา cooldown เก่านะครับสี่สิบห้าวิลบห้าต่อ level patch ใหม่หกสิบวิลบห้าต่อเลเวลเลยครับก็คือ cooldown โคตรนานนะครับ skill ultimate อ่ะ แล้วก็ระยะเวลาการแปลงร่างเป็นเทพสายฟ้า patch เก่าสิบวิ patch ใหม่แปดวิโอ้โห น่าสงสารนะครับหมดโปร skin ไปละ นี่ครับ อ่อนลงนะครับตัวนี้อ่อนลง ประมาณนี้นะครับในการปรับโบบารอนนะฮะ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นแรดนะครับแรดก็จะถูก nerf ความสามารถนะครับเป็นการ nerf skill หนึ่ง skill หนึ่งนะครับใน patch เก่า อัตราการใช้พลังงานนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ หน่วย patch ใหม่เพิ่มมาเป็น เจ็ดสิบ หน่วยครับ เพิ่มมาแบบ ยี่สิบ หน่วยอะ nerf ทำไมครับแรดหรือว่ามันติด meta นะครับ แต่ว่าช่วงนี้หลายคนก็เล่นเยอะนะตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับในการปรับแรดนะฮะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเด็กตรานะครับเด็กตราจะถูก nerf ความสามารถนะครับเป็นการปรับ passive skill สองแล้วก็ skill สามนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่ passive นะครับ passive patch เก่านะครับความเร็วโจมตีนะครับอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสามเลเวล patch ใหม่นะครับปรับเป็น สี่ ตันที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสี่เลเวลอ่ะจะตีช้าลงนะครับเด็กตราแล้วก็ skill สองนะครับเวลา cooldown patch เก่า แปด วิลบสี่ต่อเลเวล patch ใหม่ สิบ วิลบสี่ต่อเลเวลนะครับส่วนระยะ skill นะครับ patch เก่า หก เมตร patch ใหม่เพิ่มมาเป็น หกจุดห้า เมตรนะครับ skill สองไกลขึ้นนะฮะ แล้วก็ skill ที่สามนะครับเวลา cooldown นะครับ patch เก่า เจ็ดสิบ วิลบสิบต่อเลเวล patch ใหม่ แปดสิบ วิลบ เจ็ดจุดห้า ต่อเลเวล ulti โคตรนานเด็กต้า ต้องเสริม rune ลด cooldown นะครับตัวนี้ patch ใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับในการปรับเด็กต้านะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นวิปนะครับวิปนะครับก็จะถูก nerf ความสามารถนะครับเป็นการ nerf skill หนึ่งแล้วก็ skill ที่สองนะครับ skill หนึ่งนะครับ patch เก่านะครับการสร้างความเสียหายนะครับรอบตัวเป้าหมายที่วิปโจมตีนะครับ patch เก่านะครับ damage จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ patch ใหม่เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเวลา cooldown ของ skill หนึ่งนะครับ patch เก่า หก วิ patch ใหม่ แปด วิลบสี่ต่อเลเวลนะ อ่อนลงนะครับวิปอะ ตัวก็ยิ่งไม่มีคนเล่นนะครับ nerf ทำไม แล้วก็ skill สองนะครับระยะเวลาการ stun เป้าหมาย patch เก่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า patch ใหม่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะ ก็ประมาณนี้นะครับในการ nerf วิป ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นบีแจนนะครับบีแจนจะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการปรับ skill ที่สองนะครับ skill สอง patch เก่า damage นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก ห้าสิบ ต่อเลเวลแล้วก็บวกอีก ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เอ ดี patch ใหม่นะครับปรับเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บวก สี่สิบห้า ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดแปดศูนย์ เอ ดี นะครับ damage ก็จะแรงขึ้นนะตัวนี้ ต้นเกมเดือดจัดนะครับบีแจนประมาณนี้นะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นบิวโรนะครับบิวโรจะถูก nerf ความสามารถแล้วนะครับก็คือตัวนี้มันติดแบนเขาเลย nerf มันนะครับเป็นการ nerf skill ที่สองนะครับ skill สองอ่ะเวลา cooldown นะครับ แบบเก่านะครับหรือ patch เก่าอยู่ที่ ห้า วิ patch ใหม่ หก วิลบ ศูนย์จุดสอง วิต่อเลเวลส่วนความเสียหายทางกายภาพนะครับ patch เก่า สองร้อยยี่สิบห้า บวก สี่สิบห้า ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เอ ดี patch ใหม่นะครับเหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ nerf หนักมากครับบวก สามสิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดสามศูนย์ เอ ดี ส่วนการฟื้นฟูนะครับ patch เก่า หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เอ ดี patch ใหม่ เก้าสิบ บวก สิบแปด ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดสามห้า เอ ดี nerf หนักนะครับบิวโร skill สอง <laughs> หรือว่าหมดโปร skin นะครับทุกคน nerf นะ ประมาณนี้นะครับในการปรับบิวโลครับส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรอเรียลนะครับรอเรียลจะถูก rework ความสามารถใหม่นะครับเป็นการ rework skill ที่หนึ่งนะครับ skill หนึ่งอ่ะสามารถกดใช้ได้แบบคลิกซี่แล้วนะครับตัวเป็นบูมแมลงย้อนกลับนะครับแบบนี้เลย แบบเก่ามันล้าหลังไปนะครับศัตรูหนีง่ายแบบใหม่ก็หนียากขึ้นนะครับ นี่ฮะ สามารถบังคับได้ปึ๊บเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ เด้งไปเด้งมานะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับการปรับลอรี่รอบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในการมารีวิวปรับสมดุลฮีโร่ล่าสุดนะครับสวัสดีครับ
Legendary! Double kill! Legendary! Double kill! Legendary! Double kill!
The cycle always continues.
Your tower has been destroyed. Legendary!
This world is mine!
Double kill!
Trying to run away?
Triple kill!
This world is mine!
Quad kill! Mega kill!
You listen to me!
Ace! Mega kill! Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Mega kill!
This
Ace! Mega kill! Your team.